ครับสวัสดีท่านพี่ท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผม วันนี้ผมมาเที่ยวจังหวัดชุมพรนะวันนี้มากราดหอยนะครับตาเล่นะครับว่าจะมีหอยให้ดูไหมนะครับผมคอยติดตาม นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไม่เจอดี
ไหนไหนไหน
นี่เป็นโนนี่ตรงนี้
ไม่มันเลย โอ้ย เฮ้ยได้แล้ว
ไหนไหนดูดิ เออเห็นไหม
เปลือกหอยเลย เอ้ยเดี๋ยวจะใส่ถังนี้ให้หมดเลยนะถ้าถังนี้เต็มแล้วจะใส่ไป
นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่
ได้แค่ตัวเดียวเฮ้ยเจอแล้ว
ไหนดูดิดูดิ
โอ้หอยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ดูดิดูดิ โอเคโอเค
หอยตัวใหญ่
เอาถังมาเร็วถังมา
เสือได้เสือเลย พี่วันนั้นมาช่วยนะ
นี่ครับผมลูกตืบลูกตืบ นี่ครับ นี่ครับ ทันปีเขาหามาได้มาเยอะเลยโอ้ ให้ลองจูได้เลยครับ ประมาณกี่โลได้ครับนี่
4 โลได้
ตันปีหาไปขายด้วยเบื่อ
ใช่ครับ
อ๋อโลอะไรครับ
โล 60ครับ
อ๋อโล60นะครับแต่ว่าว่ายได้สักตัว ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับผม ตันนาแกฮะ นี่วิธีของเขานะครับ นี่แบบนี้มืออาชีพครับ
ไม่ใช่อาชีพ
ไหนลองดูตัวนี้นะครับอ๋อนี่โอ้ตัวนี้ให้ครับ <laughs> ของผมนี่ใจกลาดนี่เหนื่อย
มันวันนั้นมัน ต้องทู่จริงๆถึงจะรู้
ครับโอ้อันนี้ลึกกว่านะ อ๋ออันนี้มันบาง
งานเกิน
โอ้อันนี้มันลงได้ลึกนะ
ตัวมันเล็กนี่ตัวเล็ก
อ๋ออันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก อ๋อตัวเล็กก็ไม่เอานะครับ ไหวมันใหญ่ นี่ครับนี่ครับ โอเคครับโอเคครับ
นานๆเจอตุ๊ก นี่แหละ นี่ก็ใช้ได้ตัวนึง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้เดี๋ยว นี่โอเคครับ ตัวใหญ่มาก นี่ทีนี้เขาเรียกงานอะไรครับ
ปากหาดครับ
ปากงาดนะครับปากงาดชุมพร
ปากมหาดเนี่ยที่ว่าดังๆปลาทูปากมหาดนี่แหละ
อ๋อ
ต้องเคยปากมหาดแล้วก็ปลาทูปากมหาดที่ดังๆอยู่นี่แหละนี่แหละหาดนี้แหละ
ครับ นี่วันนี้วัดดี FC ชุมพรด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ผมมาเที่ยว
อยู่ไหนครับ
ผมอยู่สงขลาครับ อยู่สงขลาไปเที่ยว ผมไปเที่ยวชลบุรีไปแล้ว โอเคเที่ยวไปเรื่อยหลายจังหวัด
ผมสงขลาผมไปวิ่งมาราธอนก็ทุกปีหาที่ว่ามีกระบี่ดังๆแล้วก็ปลาทูดังๆนะตรงนี้
อ๋อ อ๋อ นี่หนึ่งตัวละอู้ตัวสวยเลย
ตามกินนั่นนี่
ก็อยู่ใจลึกใจได้อยู่กันเหรอ ประมาณ นะ5 เส้นได้นะ
ได้
โอ้ได้เยอะแล้ว โอ้ไม่น้อย โอ้ตัวใหญ่ๆพี่ ปานเลยปานเลยนี่ประมาณสัก3 โลได้ไหมเนี่ยเหลือ
น่าจะได้ครับ
ตัวใหญ่ๆพี่ ดูแล้วครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ปาน